กินมะละกอสุกวันละ 2-3 ชิ้น จะส่งผลทำให้สุขภาพของเราเปลี่ยนไป มะละกอเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารแก้อาการท้องผูกใช่ไหมล่ะคะ แถมเจ้ามะละกอเนี่ยยังอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายที่ดีต่อสุขภาพ และยังมีผลการวิจัยหลายๆชิ้น ได้เปิดเผยว่ามะละกอสุกมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่างๆได้อีกด้วย วันนี้เราจึงอยากจะมาบอกถึงประโยชน์ของมะละกอสุกที่มีดีกว่าแก้อาการท้องผูกให้ได้ทราบกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะว่ากันด้วยเรื่องของส้มตำกันก่อนเลยค่ะ ข่าวดีสำหรับท่านใดที่ชอบทานส้มตำเป็นประจำ จะลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งได้ สืบเนื่องจากมะละกอดิบ ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักนั้น จะอุดมไปด้วยใยอาหาร ที่ทำหน้าที่ช่วยต่อต้านสารก่อมะเร็ง ดังนั้นจึงขอแนะนำว่า หากต้องทานอาหารจำพวกปิ้งย่าง รมควัน หรือเนื้อหมักต่างๆ ให้กินส้มตำควบคู่ไปด้วย เพราะยางของมะละกอนั้นจะมีสารเอนไซม์ที่ชื่อว่าปาเปน จะทำหน้าที่ช่วยย่อยโปรตีนบางส่วนในเนื้อสัตว์ ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดีขึ้นนั่นเอง ทีนี้มาดูประโยชน์ของมะละกอสุกกันบ้างดีกว่า นอกจากช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ช่วยแก้อาการท้องผูกได้อย่างดี มะละกอสุกยังช่วยให้ภูมิต้านทานในร่างกายดีขึ้นอีกด้วยนะคะ เพราะในมะละกอสุกนั้นจะอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามินซีสูง ยิ่งถ้าหากกินมะละกอสุกได้เป็นประจำทุกวัน หรืออาจจะกินเป็นของหวานหลังมื้ออาหารก็ยิ่งจะดีมากเพราะจะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง ช่วยป้องกันจอประสาทเสื่อม ทำให้ดวงตาสดใส แถมยังช่วยป้องกันโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับดวงตาได้อีกด้วยค่ะ และยังไม่เพียงเท่านั้น ในมะละกอสุกยังอุดมไปด้วยสารอาหารอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสารฟลาโวนอยด์ เบต้าแคโรทีน ไทอามีน โฟเลต ไนอาซิน ไรโบฟลาวิน แคลเซียม แมกนีเซียม เป็นต้น สารอาหารเหล่านี้ล้วนแล้วจะมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพช่องปาก ทั้งเหงือก ฟัน และยังป้องกันอาการเลือดออกตามไรฟันได้อีกด้วย เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อร่างกาย แนะนำให้กินมะละกอสุกวันละ 2-3 ชิ้น ทุกวันจะดีที่สุดนะคะ เพราะจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ดี ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายๆ สุขภาพในช่องปากแข็งแรง และที่สำคัญ มะละกอไม่ว่าจะสุกหรือดิบ ก็มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับท่านที่ชอบกินส้มตำแนะนำว่าอย่าใส่ปูเค็มนะคะ เพราะนั่นคือต้นเหตุของเชื้อพยาธิ และก่อนนำมาตำส้มตำควรล้างให้สะอาด เพราะมะละกอดิบก็เปรียบเสมือนดาบสองคม ถ้าหากล้างไม่ดี บางทีอาจจะมีสิ่งสกปรกปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายของเราได้นั่นเองค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ